ช่วงนี้บรรยากาศโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์และก็ที่อำเภอนะครับ เริ่มมีการ
พี่น้องสื่อมวลชน ทุกแขนง ที่มาร่วมครั้งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี ใน จะมีรัฐพิธีตั้งแต่เช้าที่เวทีใหญ่ที่เวทีอื่นๆอีกหลายๆวา การเปิดงานเราจะเปิดตอนเย็น
รายได้ส่วนนี้ไปให้กับผู้ยากไร้และผู้ประสบอุบัติเหตุ
พี่น้องตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งหลาย และวันสุดท้ายเป็นการตัดสิน
ทำกุศลกับผู้ยากไร้ด้วยนะครับ กิจกรรมนี้
การอ่านการเขียนการพูดเข้าใจภาษาไทยเป็นอย่างดี
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับที่จะจัดงานที่ยิ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี มานำเสนอต่อสื่อมวลชน
ในลำดับนี้ผมขอกราบเรียนเชิญสองท่านนะครับ การจัดงานเป็นจำนวนห้าล้านบาทครับ ฝากผ่านไปยังสื่อมวลชนนะครับจะได้เชิญชวน